ธนาคารออมสินภาค 12 ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี จัดฝึกอบรมโครงการออมสินอาชีวะ สร้างอาชีพสู่ชุมชน ขั้นตอนกระบวนการจัดฝึกอบรม รวม 4 วัน ขั้นตอนการบรรยายให้ความรู้ ขั้นตอนการเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์ ขั้นตอนการลงมือปฏิบัติ ลงมือทำกับตัวอย่างของจริง ขั้นตอนการวัดประเมินผล และกรอกแบบสอบถามความพึงพอใจ
ในเมื่อมาอบรมแล้ว นักเรียนเฮาก็สิได้ความรู้ความสามารถ คือต่อโซ่ คือปะยาง คือทุกๆอย่าง เฉพาะเครื่องก็ฮู้กันบ้างแหน่จักหน่อย ก็บ่หลาย ก็พอซ่อยตัวเองได้ พอลดต้นทุนลง
ครับ ขอขอบคุณชุมชนของเรานะครับ ที่ให้ความร่วมมือกับคณะครูมาจากวิทยาลัยเทคนิคอุบลนะครับ และก็ทางด้านธนาคารออมสินด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานนะครับ ที่เข้ามาร่วมงานการอบรมครั้งนี้ด้วยนะครับ
เป็นเครื่องมือประจำตัวของช่างแต่ละคนนะครับ เป็นรายบุคคลครับ 26 ท่านนะครับ นอกจากได้ความรู้แล้วได้เครื่องมือ นอกจากได้เครื่องมือแล้วออมสินให้ทุน นี่คือสิ่งที่เราสร้างร่วมกันนะครับ ทำได้จริงแน่นอนครับ ขึ้นอยู่ว่าเราจะลุยกันแค่ไหน